إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขความสันติ พระเมตตาจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านพี่น้องผู้ติดตามรับชมรายการทุกท่านครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการอิสลามกับวิทยาศาสตร์ รายการอิสลามกับวิทยาศาสตร์นะครับมาพบกับท่านพี่น้องเป็นประจำทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์แบบนี้นะครับเราได้นำเอาเรื่องราวการดำเนินชีวิตในรูปแบบในวิถีของอิสลามมาพูดคุยมาทำความเข้าใจกับท่านพี่น้องท่านพี่น้องครับเอ่อเราแวะมาดูว่ามนุษย์ในปัจจุบันอย่างพวกเราเนี่ย ถามว่าเราดำเนินชีวิตมาตัวของผมท่านพี่น้องนะครับคนที่อยู่รอบข้างเราเนี่ย เราเราลองพิจารณาเราลองดูให้ดีซิว่าการใช้ชีวิตของเราตั้งแต่เด็กตั้งแต่การที่เราเจริญเติบโตขึ้นมาจนกระทั่งถึงณวันวันนี้หรือแม้กระทั่งว่าสิ่งหนึ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าให้เราเนี่ยออกเดินท่องเที่ยว หรือออกสำรวจไปยังหน้าพื้นโลกเนี่ยเราให้เราดู มันจะให้แง่คิดให้อนุสติในการดำเนินชีวิตให้เรารู้จักถึงความยิ่งใหญ่ให้เรารู้จักถึงความเมตตาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากันได้บ้างอย่างไร ท่านพี่น้องครับ หลายสิ่งหลายอย่าง ที่มันมาประสบกับเรา ในใน หน้าสังคมตรงเนี้ยที่เราอยู่ร่วมกันเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าเอ่อเมื่อช่วงปลายของเดือนรอมฎอน นะครับหลังจากที่เราละหมาดวันศุกร์พูดถึงในประเทศไทยนะ เราก็พบกับเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่ง อย่างผมเนี่ยเกิดมาเนี่ยห้าสิบกว่าละ เพิ่งจะ เคยสัมผัส ด้วยกับตัวเอง ที่จำความได้ที่รู้ได้ที่รู้สึกได้ ครั้งหนึ่งครับ นั่นก็คือเรื่องของเอ่อแผ่นดินไหว แต่สมัยตอนเด็กๆก็จำความอะไรไม่ได้ละ จำได้อยู่อย่างเดียว จำได้อยู่อย่างเดียวว่ามันเกิดแผ่นดินไหวจะเล็กหรือใหญ่ก็ไม่รู้แต่มีความจำได้ว่าเห็นโอ่งที่บ้านเนี่ย โอ่งน้ำนะครับโอ่งน้ำสมัยก่อนที่บ้านเนี่ยคนต่างจังหวัดผมไม่รู้ว่า ใครที่อยู่เมืองกรุงแล้วเป็นยังไงนะแต่ที่ต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะรองน้ำฝนเอาไว้ เพื่อเก็บน้ำเนี่ยเอาไว้ใช้ แล้วในบ้านเนี่ยในบ้านมันก็จะมีโอ่งตั้งไว้เป็นจุดๆโอ่งน้ำเนี่ยตั้งไว้เป็นจุดๆๆๆ โอ่งน้ำที่บ้านเนี่ยที่มันอยู่ในครัวเนี่ยแม่เขาจะตั้งไว้สองใบติดๆกัน เขาจะรองน้ำไว้สองใบติดๆกัน เป็นน้ำที่เอาไว้ใช้สำหรับดื่มกินอันนี้น้ำฝน รองเอาไว้เลยแล้วก็อีกตุ่มนึงอีกโอ่งนึงเนี่ยจะเป็นน้ำที่ใช้ตักมาจากคลองตักมาจากคลองตักมาตักบ่อเนี่ย นะครับแล้วก็ตั้งเอาไว้เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในการล้างถ้วยล้างจานในครัว แล้วมันก็ เกิดแผ่นดินไหว ก็รู้สึกอยู่อย่างเดียว ว่าคุณพ่อคุณแม่บอกแผ่นดินไหวแผ่นดินไหว นะครับโอ่งมันมากระทบกันกิ้ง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 แบบเนี้ย นะครับโอ่งมันมากระทบกันแบบเบาๆ อันนั้นคือสิ่งที่ผมจำได้ในวัยเด็ก แต่เมื่อช่วงปลายเดือนรอมฎอนที่ผ่านมาพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้เมตตานะ ใช้คำว่าได้เมตตากับผม ได้ส่งสิ่งต่างๆเหล่านี้มาให้ผมเห็น ได้ให้ผมเนี่ยได้เป็นอนุสติ ว่ามันมีปรากฏการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วงวันนั้นท่านพี่น้องก็เห็น กลับมาที่ตัวท่านพี่น้องก่อนท่านพี่น้องเห็นไหมครับว่า เราคนไทยอ่ะ เราไม่เคยพบเราไม่เคยเจอ กับแผ่นดินไหวที่มันค่อนข้างรุนแรงขนาดนี้ ถือว่าใหญ่แล้วนะ ผมถือว่าใหญ่ผมตกใจนะเพราะว่าอะไรป่ะในชีวิตของผมเนี่ยไม่เคยเจอ ความรู้สึกแรกที่รู้สึกเฮ้ย เราเป็นอะไร เราป่วย เราหน้ามืด เราจะวูบหรือเปล่านะเราจะเป็นลมหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าท่านพี่น้องเป็นแบบผมเปล่า เป็นไหมครับท่านพี่น้องครับถ้าเป็นช่วยแจ้งเข้ามาหน่อยนะ ผมรู้สึกแบบนั้นเวลาเงยหน้าขึ้นมาดูพอดีว่าอยู่ในรถนะครับกำลังละหมาดวันศุกร์เสร็จ กลับขึ้นมาในรถกำลังจะสตาร์ทรถยังจอดรถยังจอดอยู่ ก้มไปใครมาชนรถหรือเปล่านะหรือเราเอ่อรถทำไมมันสั่นๆและทำไมเรามึนๆงงๆรถมันสั่นอย่างนี้ เอามองขึ้นไปดูที่เสาไฟเห็นเสาไฟมันสั่นอยู่เงี้ยเอาละรู้ละว่านั่นคือแผ่นดินไหว มองไปในคลองข้างๆน้ำมันโคงเคงโคงเคงไปแบบเนี้ยเหมือนกับน้ำมันมีคลื่น ค่อนข้างรุนแรงท่านพี่น้อง ทั้งๆที่น้ำในคลองเนี่ยเป็นคลองระบายน้ำในกรุงเทพเนี่ยมันเหลือแค่ครึ่งคลองแต่มันสั่นอย่างเงี้ยน้ำโคงไปโคงมา รู้สึกแบบนั้นครับว่าวูบแรกที่ยังไม่รู้ว่าเป็นเป็นเป็นแผ่นดินไหว วูบที่สอง รู้สึกเวลารู้ว่าเกิดแผ่นดินไหวแล้วกลัว เฮ้ย อะไรหรือเปล่าเนี่ยอะไรหรือเปล่าเนี่ยทำไมเสาไฟเนี่ยมันขนาดนี้มันจะล้มใส่เราไหมเราจะทำยังไงให้ตัวเรานะปลอดภัย จะ ใช้วิธีการไหนที่จะทำให้ตัวเรานะปลอดภัยถ้าหากว่าเสาไฟมันล้มหรือมันอะไรขึ้นมามันจะเป็นอะไรไหมและไอ้สายไฟที่มันอยู่อยู่เนี่ยมันจะยังไงผมจะออกจากรถดีแล้วไปอยู่ที่โล่งๆจะรอดไหมหรือจะอยู่ในรถนี่แหละเพราะมันใกล้สายไฟถ้าเกิดมันล้มเข้ามาอยู่ในรถไฟแน่นอน มีความรู้สึกว่าไฟมันจะไม่ช็อตเรา เอ้านี่นี่คือความรู้สึกของผมที่เจอแล้วถามคำท่านพี่น้องเคยมั่งไหม ท่านพี่น้องรู้สึกแบบนี้ไหมครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะว่ามันคืออะไรยังไง ผมรู้สึกแบบนั้น ผมมีความรู้สึกแล้วก็หลังจากนั้นมาเนี่ย ผมก็โอ้โห เนี่ยขนาดวันนี้นะยังเป็นแค่นี้เลย เรามีความรู้สึกกลัวขนาดนี้จะโทรกลับไปถามภรรยาที่บ้านจะถามว่าลูกเป็นยังไงภรรยาเป็นยังไงอะไรเป็นยังไง ท่านพี่น้องครับติดต่อไม่ได้เกิดความกังวลกระวายใจ เป็นห่วงเป็นใย ว่าเขาจะเป็นอะไรกันมั่งไหมอะไรมั่งไหม เวลาได้ข่าวตกเย็นๆได้ข่าวว่าลูกโทรติดต่อกันได้แล้วอะไรเรียบร้อยแล้วส่งไลน์ส่งอะไรคุยกันเรียบลูกบอกอัลฮัมดุลิลละแล้วก็นั่งย้อนคิดในสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นมันให้อนุสติกับตัวเรายังไง อ้าวแล้วเผอิญมาเช้าเนี่ยก่อนที่จะมาทำรายการก็เปิดอัลกุรอาน นั่งอ่าน ซึ่งมันก็ได้แง่คิดได้มุมตรงนี้ผมอยากจะเอามา พูดคุยกับท่านพี่น้องสักสักสามอายะสั้นๆนะท่านพี่น้องนะเนี่ยตรงเนี้ยมันให้แง่คิดแล้วมันเป็นอะไรที่มันเป็นธรรมชาติมันเป็นวิทยาศาสตร์ให้กับมนุษย์ใช่ไหม นะครับ วะละอิล นะครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวะละอินอะซักนัลอินซานมินนารอห์มะตันซุมมะนะซะนาฮามินฮุอินนะฮูละยะอูซุน กะฟูรุน และถ้าเรา ได้ให้มนุษย์ลิ้มรสกับความเมตตาของเรา แล้วเราได้ดึงมัน ออกจากเขาหรือกลับออกจากตัวเขา แท้จริงเขานั้นคือผู้ที่หมดหวังและสิ้นหวัง อ่ะมาดูอีกอายะหนึ่งนะเดี๋ยวค่อยว่ากัน วะละอินอะซักนา นะมาอะ บะดะ ดอรออะมัสไซมัสซัตฮุ ละยะกูลันนะซะฮะบัสซัยยิอาต อันนีอินนะฮูละฟะรีคุมฟะคูร และถ้าเราได้ให้เขาลิ้มรสความโปรดปรานหลังจากความทุกข์ยากมาประสบกับเขา แน่นอน เขาก็จะกล่าวว่าความชั่วร้ายต่างๆได้ผ่านพ้นฉันไปแล้ว แท้จริงเขาผู้นั้นคือผู้ที่คุกคึกคะนองและหยิ่งยโสยิ่งนี่คือสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไงเพราะฉะนั้นในโลกเนี่ย มันจะมีคนอยู่สองแบบ ผมเน้นนะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีมาเป็นคู่อยู่แล้วนี่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเตือนเรา บอกแล้วว่าเราเนี่ย ดูนะมนุษย์เนี่ยกลุ่มแรกเนี่ยพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยให้เขามีความสุขมาตลอดเลย ได้รับความสุขได้รับความ เอ่อพึงพอใจมีพอพึงพอใจมีความรวย มีลูกหลานที่ดีไปเลย มาก่อนเลยมาแบบนี้เลยมาเจอความดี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 มาเลย และหลังจากนั้นพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ เอาความดีความต้องการความปรารถนาในสิ่งที่ดีๆต่างๆเนี่ยออกจากตัวเขาไปเลย ให้พ้นจากเขาไปเลย คนพวกเนี้ย เขาจะผิดหวัง เขาจะรู้สึกผิดหวังเขาจะรู้สึกหมดหวังเขาจะรู้สึกสิ้นศรัทธาตัวเองจะเป็นนู่นเป็นนี่แม้กระทั่งที่เขาบอกว่าคนเราเนี่ยได้เจออะไรดีอะไรมาต่างๆนานาแล้วอะไรเงี้ยเกิดการผิดหวังอย่างรุนแรง ตั้งความหวังไว้สูงทำอย่างงู้นไว้อย่างนี้ เวลาผิดหวังแล้ว ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าซึมเศร้า หรือแม้กระทั่งฆ่าตัวตายมีไหมในสังคม นี่คือสิ่งที่มนุษย์ที่เจอแต่สิ่งที่ดีๆมาตลอดเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเลี้ยงลูกเราท่านพี่น้องครับ เราเลี้ยงลูกเราเนี่ยเรารักลูกไหม รักคุณทุกคนแหละผมก็รัก อยากจะให้ลูกได้แต่สิ่งดีๆไหมอยากจะทำนู่นทำนี่ให้กับลูกไหม ไม่อยากให้ลูกเกิดความลำบาก ทำให้หมดอะไรให้หมดลูกอยากได้อะไรหามาให้ วันวันหนึ่ง ลูกไป ไปเดินห้างอยากได้อะไรร้องเราซื้อให้วันหนึ่งเราไม่มีตังค์เราไม่มีความสามารถเราไม่ให้เขาเขาชัก เขาดิ้นเขาอะไรทุบหัวทำร้ายตัวเองอยู่บริเวณตรงนั้น นี่คือเราเลี้ยงลูกถูกไหม แล้ว เราเอามาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ได้จากสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกนะ เมื่อเราได้ความดีความดีความดีแล้วมาเจอสิ่งที่ผิดหวังพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถอดความดีนั้นออกจากเขาไปเขาจะรู้สึกสิ้นหวังหมดหวัง และสิ้นศรัทธาเลยด้วยซ้ำไปนะ พระองค์พระเจ้าไม่รักเขาใครไม่อะไรเขาหรืออะไรต่างๆนานาเขา จนกระทั่งเกิดโรคซึมเศร้าฆ่าตัวตายก็มีเยอะแยะที่เราเห็นกัน แล้วเราจะทำยังไง อีกอายะหนึ่งที่บอก ที่บอกว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกแล้วไงว่าใครก็แล้วแต่ ที่เขาเจอแต่ความทุกข์ความทุกข์ความทุกข์มาตลอดแล้ววันหนึ่งพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความดีกับเขา ให้ความสมหวังกับเขาอะไรกับเขามันก็เหมือนกับ อะไรนะเขาเรียกว่าขอทานถูกหวย ได้เงินมาปุ๊บ ยิงทนงยะโสโอหังคึกขนอง อะไรฉันไม่เคยทำฉันทำฉันกินเหล้าอยากกินเหล้าฉันไม่เคยกินฉันกิน อยากเล่นการพนันอยากได้ผู้หญิงได้อะไรฉันเอาทุกอย่างจนกระทั่งหมดเนื้อหมดตัวท่านพี่น้องลองดูสิ นักกีฬาคนหนึ่ง เขาไปชกมวยโอลิมปิก เขาเกิดชนะแล้วก็ได้รางวัลมาเยอะแยะเลย หลายล้านหลายสิบล้าน เวลามีชื่อเสียงมีเงินมีอะไรต่างๆนานาทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้ามา เขาไปใช้เงินแป๊บเดียวทุกสิ่งทุกอย่างมาหมด ปัจจุบันกลับมาเป็นเหมือนกับคน ที่สิ้นหวัง แล้วก็ตอนนี้คนคนนี้เขาตายไปแล้วนะ ตายไปในฐานะของคนที่ยากจนเหมือนเดิมเขาไม่รู้จักใช้เงินไม่รู้จักแบ่งเขาไม่รู้จักที่จะไปสร้างให้เกิดประโยชน์ นี่ไงว่าในมุมตรงนี้ก็มีไงเพราะว่าเขาไม่เคยเลยอะไรเลยเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงบอกว่า ไอ้ความดีความสุขความทุกข์เนี่ย ในตัวของมนุษย์เนี่ยมันจะต้องคลุกเคล้าระคนกันไปบางทีก็สุขบ้างบางทีก็ทุกข์บ้าง บางทีก็อะไรบ้างเราก็ต้องฝึกแบบนี้เราก็ต้องอะไรแบบนี้เอามาใช้ได้แต่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าถ้าเป็นผู้ศรัทธา อิลลัลลซีนะซอบารูวะอามิลุสศอลิฮัต อูลาอิกะละฮุมมัฆฟิเราะตะมัฆฟิเราะตุนวะอัจรุลกะบีร เว้นไว้แต่บรรดาผู้ที่อดทน และปฏิบัติความดี นะครับ ชนเหล่านั้นแหละสำหรับพวกเขาก็จะได้รับการอภัยโทษและได้รับรางวัลอันยิ่งใหญ่ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราเราเราเห็นจากแง่มุมที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เขาเรียกว่า ความสุขความทุกข์ได้มาประสบกับในชีวิตเราเนี่ยบางเรื่องเป็นข้อให้กำลังใจกับเราบางเรื่องเป็นให้เป็นอนุสติเป็นเตือนใจบางเรื่องเป็นสิ่งที่เรียกว่าฝึกตนกับเราเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถือศีลอดทำไมเราต้องถือศีลอด เราถือศีลอดมาเราเราเราเดินดำเนินชีวิตมาตลอดทั้งปีถึงเดือนเดือนหนึ่งในเดือนรอมฎอนพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าเจ้าเป็นผู้ศรัทธาไหมถ้าเป็นผู้ศรัทธาถือศีลอด เราต้องเขาเรียกว่าเป็นการฝึกด้วยอะไรด้วยเดี๋ยวเรามาคุยกันตอนต่อไปครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมสุภกิจบุญเพชรลาไปก่อนวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم.